สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ ห้าสิบสอง นะครับ มีชื่อว่า Close First Order and Only Profit Order ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานบล็อก Close Profitable Trade นะครับ ดูในรูปนะครับ ถ้าผู้เรียนได้ทำการศึกษาตัวอย่างที่ สิบแปด มาแล้วนะครับ Grid Trading Strategy and Profit First Last Closing Order ผู้เรียนจะได้เรียนรู้กลยุทธ์ในการปิดออเดอร์ไม้แรกและไม้สุดท้ายนะครับในการทำกำไรนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าผู้เรียนมาศึกษาต่อในตัวอย่างที่ สามสิบเอ็ด Grid Hedging and Multiple Closing Order นะครับ ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้ถึงกลยุทธ์การปิดออเดอร์แรกและ สอง ออเดอร์สุดท้ายนะครับ จากความรู้พื้นฐานนะครับ ทั้ง สอง ตัวอย่างจะนำมาสู่การเรียนรู้ในวันนี้นะครับ เราจะสร้างนะครับ EA ที่สามารถปิดออเดอร์แรกและเลือกปิดออเดอร์ที่มีกำไรได้นะครับ และ EA ตัวนี้เป็น EA ที่มีคุณภาพนะครับ สามารถนำมาใช้เทรดจริงได้นะครับ สร้างผลกำไรได้จริงนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไร EA ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมจึงลดขนาดของหน้าจอลงมานะครับ เพื่อที่จะได้มองภาพรวมของบล็อกได้ครบนะครับ ผู้เรียนตามผมไปช้าๆนะครับ เริ่มต้นเรามาดู constant ของ EA ตัวนี้ก่อนนะครับ ค่าคงที่นะครับของ EA ตัวนี้นะครับ ประกอบไปด้วย EA name นะครับ เก็บชื่อของ EA lot เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง grid distance เท่ากับ สี่สิบ นะครับ grid distance ตัวนี้ก็คือระยะ grid ที่เราจะสร้างนั่นเองนะครับ close money เท่ากับ สาม นะครับ เท่ากับผลรวมของกำไรที่เราจะปิดนะครับ แบบรวบไม้เท่ากับ สาม นั่นเองนะครับ อี เอ็ม เอ trend เท่ากับ หนึ่งร้อย อี เอ็ม เอ distance เท่ากับ หกสิบ max order เท่ากับ สิบห้า นะครับ ส่วน variable นะครับ มีด้วยกัน สามสิบสอง ตัวนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ก็คือ grid distance คูณสองนะครับ ถ้าใครเรียนกับผมมาก็จะรู้ว่าตัวนี้เอาไว้ใช้ใน No Trade Nearby นะครับ และตัวแปร profit หนึ่ง ถึง profit สิบห้า นะครับ ค่าเริ่มต้นคือ ศูนย์ นะครับ และตัวแปร profit สอง plus ถึง profit สิบห้า plus นะครับ ค่าเริ่มต้นคือ ศูนย์ ตามรูปเลยนะครับ ตัวแปร profit all นะครับ เท่ากับ ศูนย์ count บี เอส เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ใครตั้งค่าเหล่านี้แล้วกดอัปเดตเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ว่าจะใช้ constant และ variable เหล่านี้ไปใช้ในการเขียน EA กันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นที่ area แรกกันเลยนะครับ เป็น area การ open order นะครับ การเปิด order และ save count บี เอส นะครับ และทำการบันทึกข้อมูลการเปิดจำนวนของการเปิดไม้นั่นเองนะครับ เริ่มต้นเราจะใช้ตัว check trade count นะครับ ตอนนี้เราเรียนมาถึงตัวอย่างที่ ห้าสิบสอง แล้วผมจะไม่บอกแล้วนะครับว่าบล็อกแต่ละตัวนำมาจากไหนนะครับ เริ่มต้นเราใช้บล็อก check trade count นะครับ check trade count ในที่นี้นะครับ เรากำหนด trade count เท่ากับ สิบห้า ซึ่งเราใส่ค่าคงที่ max order ลงไปนะครับ โดยกำหนดเงื่อนไขคือ lower than ก็คือน้อยกว่า สิบห้า นะครับ น้อยกว่า สิบห้า จะออกได้กี่ไม้นะครับ ออกได้ สิบห้า ไม้นะครับ มันเริ่มตั้งแต่ไม้ที่ ศูนย์ ถูกไหมครับ เริ่มต้นตั้งแต่ไม้ที่ ศูนย์ ก่อนเลยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการกำหนดเงื่อนไข no trade buy sell นะครับ ใช้บล็อก no trade filter by type กรองทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell คือ either buy or sell นะครับ นั่นย่อมหมายความว่าถ้าไม่เคยมีการเปิดไม้ buy ไม่เคยมีการเปิดไม้ sell มาก่อนนะครับ จะพิจารณาเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ดูฝั่ง buy ก่อนนะครับ ฝั่ง buy เราจะนำบล็อก condition มาตรวจเช็ค candle close candle ไอ ดี ศูนย์ คือราคาปัจจุบัน ต่ำกว่านะครับ indicator moving average นะครับ อี เอ็ม เอ trend ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ ค่าคงที่ หนึ่งร้อย แบบ exponential ก็คือถ้าราคาปัจจุบันอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ เราจะทำการเช็คระยะห่างนะครับ ระหว่างราคาปัจจุบันนะครับ เราใช้บล็อก check distance นะครับ ใช้บล็อก check distance มานะครับ ระหว่างราคาปัจจุบัน candle close candle ไอ ดี ศูนย์ กับนะครับ indicator อี เอ็ม เอ trend นะครับ อี เอ็ม เอ trend คือ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ absolute distance นะครับ ใส่ yes นะครับ เพื่อที่เวลาเราใส่ lower กับ upper ผิดด้านกันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ distance must be greater than ก็คือมากกว่า ถ้ามันมีค่ามากกว่า อี เอ็ม เอ distance ก็คือ หกสิบ pip นะครับ เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ราคาปัจจุบันต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย และระยะห่างนะครับมากกว่า หกสิบ pip นะครับ เราจะทำการเปิดไม้ buy ไม้ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ก่อนทำการเปิดไม้ buy เอา once per bar มากรองนะครับ เพื่อให้ทำการเปิดไม้แค่ หนึ่ง ไม้ต่อ หนึ่ง แท่งเทียนนะครับ ขนาดของการเปิดไม้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต ใส่ค่าคงที่ล็อตลงไป ตั้ง profit stop loss เป็น no stop loss no take profit นะครับ ใส่ EA name ลงไปในคอมเมนต์ด้วยนะครับ มาดูฝั่ง sell กันครับ ถ้ายังไม่เคยมีการเปิดไม้ buy ยังไม่เคยมีการเปิดไม้ sell นะครับ จะพิจารณาเงื่อนไข ราคาปัจจุบันนะครับ candle close candle ไอ ดี ศูนย์ อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ และเรามาเช็คระยะห่างระหว่าง candle close candle ไอ ดี ศูนย์ กับ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เนี่ยนะครับ มีค่ามากกว่า หกสิบ pip หรือเปล่านะครับ ถ้ามีค่ามากกว่า หกสิบ pip ก็จะทำการเปิดไม้ sell นั่นเองนะครับ เปิดไม้ sell ขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตนะครับ ใส่ค่าคงที่ล็อตลงไป no stop loss no take profit ใส่ EA name ลงไปในคอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่คือเงื่อนไขของการเปิดไม้ buy ไม้แรกนะครับ และการเปิดไม้ sell ไม้แรก EA ตัวนี้จะทำงานทีละฝั่งนะครับ ทีละฝั่งนะครับ หลังจากทำการเปิดไม้ไปแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการเก็บข้อมูลนะครับของการเปิดไม้นะครับ เราใช้บล็อกที่เรียกว่า bucket of trade นะครับ bucket of trade filter by type ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ เราตั้งเป็น bucket ไอ ดี สีเทานะครับ เลือกเป็นสีเทานะครับ ตะกร้าสีเทานะครับ เราเอา modify variable มานะครับ modify variable มาเราเลือกแหล่งข้อมูลนะครับ source มาจาก bucket of trade นะครับ จากตะกร้า ไอ ดี สีเทานะครับ ข้อมูลที่เราต้องการจากตะกร้า ไอ ดี สีเทาคือเขานะครับ เขาคือจำนวนของการเปิดไม้ และเก็บข้อมูลจำนวนของการเปิดไม้นะครับ ไปไว้ในตัวแปรเขา บี เอส นะครับเขา บี เอส เราสร้างเป็นตัวแปรขึ้นมาเห็นไหมครับ ค่าเริ่มต้นคือศูนย์นะครับ หลังจากการเปิดไม้แรกไปแล้วเขา บี เอส ก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเคยมีการเปิดไม้ไปแล้วนะครับ ภายใต้เงื่อนไขนะครับจำนวนของการเปิดไม้น้อยกว่า สิบห้า ไม้นะครับ เราใช้บล็อก if trade นะครับ ใช้บล็อก if trade filter by type กรองเฉพาะกรองทั้งกรองทั้งฝั่ง buy และ sell เลยนะครับ either buy or sell นะครับ เอาบล็อก for each trade มานะครับ for each trade ฝั่ง buy นะครับ เรา filter by type นะครับ เลือกฝั่ง buy นะครับ newest to oldest not more than n trade เท่ากับ หนึ่ง ก็คือดึงข้อมูลล่าสุดนะครับ <coughs> ก็คือดึงข้อมูลการเปิดไม้ buy ล่าสุดมาพิจารณานะครับ ภายใต้เงื่อนไขนะครับ ใช้บล็อก condition มา candle close candle ไอ ดี ศูนย์ น้อยกว่า in loop open price นะครับ หมายความว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาของการเปิดไม้ buy ก่อนหน้านั่นเอง และถ้าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาของการเปิดไม้ buy ก่อนหน้า เราก็จะทำการสร้างระยะ grid นะครับ วิธีการสร้างระยะ grid นะครับ ก็เอาบล็อก formula มา หนึ่งบล็อก แล้วก็บล็อก no trade nearby มา หนึ่งบล็อกทำการเชื่อมโยงกันดังรูปนะครับ ในบล็อก formula ตัวนี้นะครับ เราจะสร้างสมการขึ้นมานะครับ เท่ากับ grid distance นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่สิบ คูณด้วย สอง เก็บไว้ในตัวแปร grid distance คูณ สอง นะครับ ดังนั้นตัวแปร grid distance คูณ สอง จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ ถูกไหมครับนำไปใส่ในบล็อก no trade nearby นะครับ grid distance คูณ สอง ใส่ในช่อง range of นะครับ range position เลือกเป็น around the price filter by type เราเลือก buy นะครับ เราก็จะสามารถสร้างระยะ grid ที่ สี่สิบ pip ได้นะครับ เมื่อราคานะครับ ปัจจุบันต่ำกว่าราคาของการเปิดไม้ buy ก่อนหน้า ตั้งแต่ สี่สิบ pip ขึ้นไปนะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ buy ขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง lot no stop loss no take profit นะครับ แต่ผมจะไม่ให้มันเปิดไม้ถี่เกินไปนะครับ ผมเอา once per bar มากรองนะครับ ให้มันเปิดไม้ได้แค่ หนึ่ง ไม้ต่อ หนึ่ง แท่งเทียนนั่นเองนะครับ มาดูฝั่ง sell นะครับ เราเอา block for each trade มา filter by type กรองเฉพาะฝั่ง sell loop direction เราเรียง newest to oldest นะครับ not more than n trade เท่ากับ หนึ่ง นะครับ นั่นย่อมหมายความว่าเราดึงข้อมูลการเปิดไม้ sell ก่อนหน้ามาพิจารณา ภายใต้เงื่อนไขนะครับ block condition มานะครับ candle close candle ไอ ดี ศูนย์ ราคาปัจจุบันสูงกว่านะครับ in loop open price นั่นก็คือหลังจากการเปิดไม้ sell ไปแล้วนะครับ ราคามันถีบตัวสูงขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จะทำการทำการสร้างระยะ grid เช่นเดียวกัน ก็คือสร้างตัวแปร grid distance คูณ สอง มีค่าเป็น สอง เท่าของ grid distance นำ grid distance คูณ สอง ใส่ใน no trade nearby ในช่อง range of นะครับ filter by type ฝั่ง sell ก็เลือกเฉพาะฝั่ง sell นะครับ และถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขนะครับ หลังจากการเปิดไม้ sell ไปแล้วราคาปรับตัวสูงขึ้นเกิน สี่สิบ pip ใช่ไหมครับ ก็จะทำการเปิดไม้ sell นะครับ ที่ขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง lot no stop loss no take profit นะครับ ใส่ EA name ลงไปในคอมเมนต์ด้วยนะครับ และเอา once per bar มากรองเพื่อไม่ให้มันเปิดไม้ถี่เกินไปนั่นเองนะครับ นี่คือการเปิดไม้แรก เก็บข้อมูลของการเปิดไม้ และพิจารณาเงื่อนไขการเปิดไม้ต่อไปนะครับ และเราจะมาทำการเช็คผลกำไรเป็นระยะระยะนะครับ ในที่นี้เรามีการกำหนดให้มันเปิดเท่ากับ สิบห้า ไม้สูงสุดใช่ไหมครับ เราก็มาสร้างวิธีการตรวจเช็ค สิบห้า loop นะครับ สิบห้า loop นะครับ มาดู loop ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ เราเอา check trade count มานะครับ ในที่นี้เราจะทำการตรวจเช็คมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ไม้นะครับ ถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ไม้นะครับ ดังนั้นเปิดไม้ที่ หนึ่ง มันก็จะมาเช็คตรงนี้ใช่ไหมครับ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ไม้ ต่อมานะครับ เราก็จะมาทำการดึงข้อมูลนะครับ โดยการใช้ block for each trade นะครับ filter by type ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell เลยนะครับ loop direction นะครับ oldest to newest นะครับ not more than n trade เท่ากับ หนึ่ง มันก็จะทำการดึงข้อมูลการเปิดไม้ไม้แรกมาใช่ไหมครับนำมานะครับ modify variable มานะครับ ซอสของข้อมูลเราดึงมาจาก in loop นะครับ ชนิดของข้อมูลคือกำไรนะครับ ในรูปแบบของเงินนะครับ as money นะครับ เก็บผลกำไรในรูปแบบของเงินในไม้ที่ หนึ่ง ไว้นะครับ ใน profit หนึ่ง นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูนะครับ loop ที่ สอง นะครับ เราจะตั้งเงื่อนไขนะครับ check trade count นะครับ ตั้งให้มากกว่าหรือเท่ากับ สอง นะครับ ดังนั้นเวลาเปิดไม้ที่ สอง ไป มันจะมาทำการเช็คข้อมูลนะครับ ภายใต้ loop นี้นะครับ ก็คือนะครับเราดึงมาทั้ง buy และ sell เลยนะครับ either buy or sell นะครับ for each trade เราตั้งเงื่อนไขแบบนี้นะครับ loop direction oldest to newest not more than n trade เท่ากับ สอง นะครับ either buy or sell นะครับ ก็คือนะครับดึงข้อมูลมานะครับสองข้อมูลแต่มันอยู่ภายใต้เงื่อนไขเขามากกว่าหรือเท่ากับ สอง ข้อมูลที่มันจะหลุดมามันจะมีแค่ไม้ที่ สอง ไม้เดียวนะครับ ใครไม่ทันนะครับ เดี๋ยวไปดูผลจากการ back testing จะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาเรานำ block condition มานะครับทำการตรวจเช็คนะครับ value numeric profit สองครับกำไรของไม้ที่สองเนี่ยมากกว่าศูนย์ไหมนะครับ ถ้ามากกว่าศูนย์นะครับ output สีส้มทำงานถูกไหมครับ เราเอา modify variable มานะครับ modify variable มานะครับ เก็บค่ากำไรของไม้ที่สองเนี่ยไว้ในตัวแปร profit สองพัดนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าไม้ที่ สอง ขาดทุนนะครับ หรือมีกำไรน้อยกว่าศูนย์นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ output สีเหลืองทำงานใช่ไหมครับ เราก็จะให้ตัวแปร profit สอง plus ตัวนี้นะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ มาดูนะครับใน loop ที่สามนะครับ เราเอา check trade count นะครับ ตั้งเงื่อนไขนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ สาม นะครับ ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell ใช่ไหมครับ filter by type either buy or sell นะครับ เอา for each trade มานะครับ เรียงข้อมูลนะครับ oldest to newest นะครับ not more than n trade ก็คือ สาม นะครับ filter by type ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ ภายใต้การเชื่อมต่อนะครับ check trade count ในเงื่อนไขแบบนี้กับ for each trade แบบนี้นะครับ ข้อมูลที่จะถูกส่งออกมาก็คือไม้ที่ สาม ไม้เดียวนะครับ เรานำ modify variable เก็บข้อมูลของผลกำไรไม้ที่ สาม ไว้ในตัวแปร profit สาม นะครับ และนำมาเช็คเงื่อนไขนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยกำไรของไม้ที่ สาม มากกว่า ศูนย์ไหมนะครับ โดยใช้ block condition นะครับ ดังนั้นถ้ากำไรของการเปิดไม้ที่ สาม มากกว่า ศูนย์ ก็จะทำการเก็บข้อมูลไม้กำไรจากไม้ที่ สาม ไว้ในตัวแปร profit สาม พัดนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าไม้ที่สามนะครับมีกำไรน้อยกว่าศูนย์นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ยเราก็จะเซตนะครับ profit สาม พัดให้เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับไม้ที่ สี่ ไม้ที่ ห้า ไม้ที่ หก ไม้ที่ เจ็ด ไม้ที่ แปด นะครับ ไม้ที่ เก้า ไม้ที่ สิบ ไม้ที่ สิบเอ็ด ไม้ที่ สิบสอง ไม้ที่ สิบสาม ไม้ที่ สิบสี่ และไม้ที่ สิบห้า หลักการเดียวกันเลยนะครับ มาดูนะครับ ไม้ที่ สี่ เช็ค trade count ก็มากกว่าหรือเท่ากับ สี่ นะครับ for each trade นะครับ เราก็ดึงมา สี่ ข้อมูลนะครับ แต่ข้อมูลที่จะถูกส่งมานะครับ มันจะมาเพียงข้อมูลไม้ที่ สี่ ไม้เดียวใช่ไหมครับ เก็บผลกำไรของการเปิดไม้ที่ สี่ ไว้ในตัวแปร profit สี่ นะครับ เช็คว่า profit สี่ เนี่ยมันมีกำไรมากกว่า ศูนย์ไหมนะครับ ถ้ามากกว่า ศูนย์ เก็บตัวกำไรของไม้ที่ สี่ ไว้ในตัวแปร profit สี่ พัด แต่ถ้ามันน้อยกว่า ศูนย์ ก็ให้ profit สี่ พัด มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ไปนะครับ ไม้ที่ ห้า นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า นะครับ ใน check trade count นะครับ for each trade นะครับ เราจะเราจะทำการเปิดดูเพื่อเป็นการ recheck นะครับ oldest to newest นะครับ not more than n trade เท่ากับ ห้า นะครับ เก็บผลกำไรของไม้ที่ ห้า นะครับ ไว้ใน profit ห้า นะครับ เช็คผลกำไรว่า profit ห้า มากกว่า ศูนย์ไหมนะครับ และเอากำไรของไม้ที่ ห้า ใส่ลงไปในตัวแปร profit ห้า s นะครับ ถ้ากำไรมีค่ามากกว่า ศูนย์ นะครับ เก็บ profit ห้า ไว้ในตัวแปร profit ห้า s นะครับ profit ห้า plus นะครับ และถ้ากำไรมันน้อยกว่า ศูนย์ ก็เอา profit ห้า plus เท่ากับ ศูนย์ โดยการใช้ modify variable นั่นเองนะครับ ไม้ที่ หก ก็เช็ค trade count เนาะมากกว่าหรือเท่ากับ หก ใช่ไหมครับ ดึงข้อมูลมา หก ข้อมูล แต่มันจะถูกส่งมาได้แค่ข้อมูลเดียวก็คือไม้ที่ หก แล้วมาทำการตรวจเช็คว่าไม้ที่ หก มีกำไรมากกว่า ศูนย์ไหมใช่ไหมครับ ถ้ามีกำไรมากกว่า ศูนย์ ก็เก็บผลกำไรไว้ในตัวแปร profit หก plus นะครับ แต่ถ้ากำไรมันน้อยกว่า ศูนย์ ก็เก็บไว้ใน ก็จะทำการ reset นะครับ profit หก plus ให้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองนะครับ ไม้ที่ เจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ากำไรมีค่ามากกว่า ศูนย์ นะครับ ก็เก็บผลกำไรของไม้ที่ เจ็ด ไว้ในตัวแปร profit เจ็ด plus แต่ถ้ากำไรมันน้อยกว่า ศูนย์ ก็ทำการกำหนด profit เจ็ด plus ให้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองนะครับ ไม้ที่ แปด นะครับ ถ้ากำไรมีค่ามากกว่า ศูนย์ นะครับ ก็เก็บผลกำไรไว้ในตัวแปร profit แปด plus นะครับ แต่ถ้ากำไรมันน้อยกว่า ศูนย์ ก็ profit แปด plus เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ไม้ที่ เก้า นะครับกำไรมากกว่า ศูนย์ นะครับ เก็บผลกำไรไว้ในตัวแปร profit เก้า plus นะครับ ถ้ากำไรน้อยกว่า ศูนย์ profit เก้า plus ต้องเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ไม้ที่ สิบ นะครับ ถ้ากำไรในไม้ที่ สิบ มีค่ามากกว่า ศูนย์ นะครับ เก็บไว้ในตัวแปร profit สิบ plus แต่ถ้ามันน้อยกว่า ศูนย์ ก็ให้ profit สิบ plus มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ไม้ที่ สิบเอ็ด นะครับ ถ้ากำไรมากกว่า ศูนย์ นะครับ เก็บไว้ในตัวแปร profit สิบเอ็ด plus ถ้ามันน้อยกว่า ศูนย์ profit สิบเอ็ด plus เท่ากับ ศูนย์ ไม้ที่ สิบสอง ไม้ที่ สิบสาม ไม้ที่ สิบสี่ ไม้ที่ สิบห้า ทำเช่นเดียวกัน ผู้เรียนลองไปทำดูนะครับ และเมื่อเราได้ผลกำไรเก็บไว้ในตัวแปร ครบทั้ง สิบห้า ตัวแล้วนะครับ เราจะทำการตรวจเช็คผลกำไรนะครับ โดยการนำผลกำไรมา sum กันนะครับ วิธีการ sum แบบง่ายๆนะครับ เราเอาบล็อก if trade มานะครับ filter by type กรองทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ ผลกำไรจะถูก sum กันถูกบวกกันทุกระยะระยะนะครับนำบล็อก custom M Q L code นะครับจาก more นะครับ custom M Q L code มาเขียนนะครับ โค้ดดังต่อไปนี้นะครับ profit all ก็คือตัวแปรที่เราสร้างใน variable ใช่ไหมครับ profit all ก็คือผลกำไรรวมนะครับ มีค่าเท่ากับวงเล็บเปิด ตัวแปร profit หนึ่งนะครับ บวก profit สองพัด บวก profit สามพัดนะครับ บวก profit สี่พัด บวก profit ห้าพัด บวก profit หกพัดนะครับ บวกเจ็ดพัดแปดพัดเก้าพัดสิบพัดสิบเอ็ดพัดสิบสองพัดสิบสามพัดสิบสี่พัด และสุดท้ายก็คือบวก profit สิบห้าพัดนะครับ ดังนั้น profit all คือกำไรจากการเปิดไม้ทั้ง สิบห้า ไม้ใช่ไหมครับ ทั้ง สิบห้า ไม้นั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะทำการปิดออเดอร์นะครับ วิธีการปิดออเดอร์นะครับ เอาบล็อก if trade มา filter by type กรองทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ นำ condition มาตรวจเช็คครับว่าปัจจุบัน profit all มีค่ามากกว่า สาม ยู เอส ดอลลาร์หรือยังนะครับ profit all ก็คือผลรวมของกำไรตั้งแต่ไม้ที่ หนึ่ง ถึงไม้ที่ สิบห้า ถูกไหมครับ มันมากกว่า สาม ยู เอส ดอลลาร์หรือยังนะครับ ถ้ามากกว่าแล้วนะครับ เราเอา for each trade มานะครับ ดึงข้อมูลนะครับ oldest to newest ดึงมา หนึ่ง ข้อมูล เราก็จะได้ข้อมูลเก่าสุดใช่ไหมครับ ก็คือข้อมูลไม้แรกนะครับนำบล็อก close in loop มานะครับ ก็คือ close เห็นสีชมพูตรงนี้ใช่ไหมครับนำมาเชื่อมต่อนะครับ ข้อมูลที่ส่งออกมาจาก for each trade ก็คือไม้แรกใช่ไหมครับ มันก็จะถูกปิดไปนั่นเองนะครับ ถูกปิดออกไปนะครับ ในอีกเส้นเชื่อมโยงหนึ่งนะครับ เราก็จะนำบล็อกตัวนี้นะครับ ที่ยังไม่เคยสอนเลยนะครับ ก็คือบล็อก close profitable trade นะครับ อยู่ใน trading action นะครับ close profitable trade ก็คือการเลือกปิดไม้เฉพาะไม้ที่มีกำไรนะครับ ในที่นี้เราก็ filter by type ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราทำการปิดไม้แรก แล้วก็ปิดไม้ที่มีกำไรไปแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการ reset นะครับตัวแปรนะครับ โดยการใช้บล็อก custom M Q L code มาทำการ reset นะครับ จะรวดเร็วมากขึ้นนะครับ มากกว่าใช้บล็อก modify variable นะกำหนดไปเลยครับ ตัวแปร profit หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ตัวแปร profit สอง เท่ากับ ศูนย์ นะครับ จนถึง profit สิบห้า เท่ากับ ศูนย์ นะครับ profit สอง พัดเท่ากับ ศูนย์ ถึง profit สิบห้า พัดเท่ากับ ศูนย์ นะครับ profit all เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ count บี เอส เท่ากับ ศูนย์ นะครับทำการ reset ตัวแปรทุกตัวให้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองนะครับ และในและในชาร์ตเราต้องการให้มันโชว์อะไรบ้างนะครับ ดูคอมเมนต์นะครับ เนื่องจากมีตัวแปรค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการจะเห็นตัวแปรทุกตัว เราต้องใช้คอมเมนต์สามคอมเมนต์มาเชื่อมต่อกันดังรูปนะครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับ เราจะโชว์ EA name มุมบนขวามือนะครับ โชว์ balance ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ โชว์ equity ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ โชว์อะไรครับจำนวนการเปิดไม้ buy จำนวนการเปิดไม้ sell นะครับจากตัวแปรเขา บี เอส นะครับทศนิยมศูนย์ตำแหน่งนะครับ โชว์กำไรจากการเปิดไม้แรกนะครับ โชว์กำไรจากการเปิดไม้ที่ สอง ซึ่งนำมาจากตัวแปร profit สอง plus เห็นไหมครับ โชว์กำไรจากการเปิดไม้ที่สามนะครับที่นำมาจากตัวแปร profit สาม plus กำไรจากการเปิดไม้ที่สี่นะครับที่นำมาจากตัวแปร profit สี่ plus กำไรจากการเปิดไม้ที่ห้านะครับที่นำมาจากตัวแปร profit ห้า plus นะครับ นี่มันก็จะจบแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมันจะแสดงได้แค่นี้นะครับในบล็อกคอมเมนต์หนึ่งบล็อกนะครับ เราก็นำบล็อกคอมเมนต์ที่ สอง มานะครับ มาเชื่อมต่อนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ title เราเว้นว่างไว้นะครับ ไม่ให้มันมีการโชว์หัวข้ออะไรนะครับ และตำแหน่งแกน x ให้มันตรงกันก็คือ ห้า นะครับ ตำแหน่งแกน y นะครับ เราต้องให้มันต่อจากตัวค่าที่แสดงในคอมเมนต์ที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือเลื่อนลงมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ในคอมเมนต์ที่ สอง เราก็โชว์นะครับกำไรจากไม้ที่ หก ไม้ที่ เจ็ด ไม้ที่ แปด ไม้ที่ เก้า ไม้ที่ สิบ ไม้ที่ สิบเอ็ด ไม้ที่ สิบสอง ไม้ที่ สิบสาม นะครับ ขาดอีก สอง ไม้ใช่ไหมครับ เราก็เอาคอมเมนต์สามมานะครับ คอมเมนต์สามนะครับ ให้มันต่อจากคอมเมนต์ที่ สอง ก็ต้องตั้งแกน y ให้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ พิกเซลนะครับ ส่วนแกน x นี่นะครับ เราก็ตั้งเป็น ห้า นะครับ ให้มันเท่ากันจะได้อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ โชว์กำไรจากไม้ที่ สิบสี่ ไม้ที่ สิบห้า และโชว์กำไรจากการบวกนะครับ ผลกำไรทุกไม้รวมกันนั่นเองนะครับ ก็คือ profit all นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้า on init นะครับ เราก็จะทำการ modify chart property นะครับ ให้โชว์ grid เป็น no นะครับ แล้วก็ chart mode เป็น candlestick modify chart color นะครับ blue candle เป็นสีเขียว แล้วก็ bear candle เป็นสีแดงนะครับ export ไฟล์ออกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลการ back testing กันนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำการ back testing ในตัวอย่างที่ ห้าสิบสอง นะครับ ผมขอทำการปรับค่าพารามิเตอร์นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ผลการ back testing เนี่ยแสดงค่าให้เราได้ทำการศึกษาได้เร็วมากขึ้นนะครับ ไปยัง expert property นะครับ ในที่นี้เราจะทำการทดสอบนะครับที่ทุนเท่ากับ หนึ่งพัน ยู เอส ดี นะครับ input นะครับ E A name นะครับ เก็บชื่อของ E A นะครับ lot เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ grid distance นะครับ ค่าเริ่มต้นคือ สี่สิบ ผมขอเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะครับ post money นะครับ ค่าเริ่มต้นคือ สาม ยู เอส ดอลลาร์ ผมขอเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ นะครับ จะได้เห็นจำนวนของการเปิดไม้มากขึ้นนะครับ E M A Trend คือ หนึ่งร้อย นะครับ E M A Distance คือระยะห่างระหว่างราคาปัจจุบันกับ E M A Trend ผมขอลดจากนะครับ หกสิบ มาเหลือ สามสิบ นะครับ ให้มันเปิดไม้เร็วขึ้นนะครับ Max Order เท่ากับ สิบห้า ไม้นะครับ แล้วก็ Magic Number นะครับ และทำการกดโอเคไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกด Start นะครับ ดูผลการทดสอบในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาดูผลการทดสอบนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เมื่อ EA ทำงานนะครับ EA จะตรวจเช็คว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ เหนือเส้น moving average หนึ่งร้อย นะครับ หรืออยู่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ กรณีอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ระบบจะเปิดเฉพาะไม้ sell นะครับ ตอนนี้นะครับระบบเปิดไม้ sell ไม้แรกใช่ไหมครับ เพราะตรวจเช็คแล้วว่าระยะห่างระหว่างราคาปัจจุบันถึงเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย มีค่ามากกว่า สามสิบ นะครับ และเมื่อเปิดไม้แรกไปแล้วนะครับทำกำไรไปได้มากกว่า ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ระบบก็จะทำการปิดไม้นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อระบบตรวจเช็คแล้วว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ ก็จะเปิดเฉพาะไม้ buy อย่างเดียวนะครับ เมื่อราคาปัจจุบันนะครับ มีระยะห่างนะครับ ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้ลองเอาวัดดูนะครับ crosshair มาวัดดูนะครับ สามสิบ pip ใช่ไหมครับ ก็ทำการเปิดไม้ buy ไม้ที่หนึ่งนะครับ และถ้าราคามีทิศทางไหลลงจากการเปิดไม้ buy ไม้ที่หนึ่งแล้วนะครับ ระบบก็จะเปิดไม้ buy ไม้ที่สองนะครับ ตามระยะ grid ที่เราตั้งไว้นะครับ ในที่นี้นะครับ เราตั้งระยะ grid ไว้ที่ ยี่สิบ pip ใช่ไหมครับ ก็จะเปิดไม้ที่สองนะครับ ต่อมาเมื่อเปิดไม้ที่สามนะครับ นะครับ ผู้เรียนจะเห็นว่าระยะมันมากกว่า ยี่สิบ pip ใช่ไหมครับ ตอนนี้มัน ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด pip ใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงไม่เปิดไม้ buy นะครับ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูในการเขียน EA ของเรานะครับ เราเอาบล็อก once per bar มากรองนะครับ เพื่อไม่ให้มันเปิดไม้ถี่เกินไปนะครับ ดังนั้นในหนึ่งแท่งเทียนมันก็จะเปิดได้แค่ไม้เดียวนะครับ ทั้งๆที่ระยะ grid มันห่างกว่า ยี่สิบ pip ใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ เมื่อไม้เมื่อแท่งเทียนต่อมาเกิดขึ้นนะครับ ระยะ grid มันห่างเกินกว่า ยี่สิบ pip มันก็ทำการเปิดไม้ที่สามนั่นเองนะครับ เราดูต่อมานะครับ ตอนนี้นะครับเปิดไม้ buy ทั้งหมด สี่ ไม้นะครับ ไม้ที่ หนึ่ง ไม้ที่ สอง ไม้ที่ สาม ไม้ที่ สี่ นะครับ ไม้ที่ หนึ่ง ติดลบเห็นไหมครับ ไม้ที่ สอง ติดลบ แต่เราไม่แสดงค่าเห็นไหมครับ ไม้ที่สามนะครับได้กำไรทั้งหมด เก้าจุดเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ไม้ที่สี่นะครับได้กำไร สามสิบจุดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพราะ ตัวแปร พี ศูนย์ สาม ก็คือ profit สาม plus ใช่ไหมครับ ก็จะโชว์เฉพาะกำไรที่เป็นค่าบวกนะครับ ถ้ามันมีค่ากำไรต่ำกว่า ศูนย์ นะครับ ก็คือมีกำไรน้อยกว่า ศูนย์ ก็จะกลายเป็น ศูนย์ นั่นเองใช่ไหมครับ เหมือนไม้ที่สอง มีกำไรน้อยกว่า มีกำไรน้อยกว่า ศูนย์ ใช่ไหมครับ ก็จะแสดงค่า ศูนย์ นั่นเองนะครับ ไม้ที่สาม ไม้ที่สี่ มีกำไรนะครับ ถ้าผลรวมนะครับ profit all มากกว่า ห้าสิบ เมื่อไหร่ ก็จะทำการปิดไม้นะครับ ดูว่ามันทำงานตามเงื่อนไขที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับมีกำไรมากกว่า ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์แล้วใช่ไหมครับ ก็ปิดออเดอร์ไปนะครับ จะปิดออเดอร์ไม้ที่หนึ่งนะครับ และปิดออเดอร์ไม้ที่มีกำไรเห็นไหมครับ แต่ไม้ที่สองนะครับ เป็นไม้ที่ขาดทุนใช่ไหมครับ ก็จะไม่ถูกปิดไปด้วยนะครับ เมื่อทำการปิดไปแล้วนะครับ ระบบรีเซ็ตตัวแปรแล้วนะครับ ไม้ที่สองก็จะกลายเป็นไม้ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จะกลับมากลายเป็นไม้ที่หนึ่งนะครับ และเมื่อระยะกิจนะครับวัดจากไม้ที่หนึ่งห่างไป ยี่สิบ pip นะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ที่สอง ตอนนี้ก็จะเปิดไม้ buy สองไม้ และก็จะทำงานต่อไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนั่นเองนะครับ หากผู้เรียนนะครับทำการศึกษาตัวอย่างนี้แล้วมีคำถามสงสัยตรงไหนก็ส่งคำถามมาถามผมได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าใครสนใจจะเข้าเรียนคอร์ส EA ออนไลน์กับผมแบบฟรีๆเลยนะครับ และยังสามารถได้รับ EA นะครับ ประกอบการสอนฟรีด้วยนะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกและลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ แจ้งผลการลงทะเบียนมาที่ Line Official Account นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยครับ และพบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปครับ สวัสดีครับ